ไอ้เหี้ยถ้าเกิดการขอเป็นแฟนอ่ะมันดูเบาไป งั้นกูขอแต่งงานแม่งเลยสัส อยากจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตแห่งความ เราจะไม่เล่าแบบเราจะไม่เล่าเออเราจะไม่เล่าเรื่องดีๆ มีเรื่องปั่นๆแบบปั่นเหี้ยๆอะไรเหี้ยปั่นแบบปั่นสัสๆชีวิตที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมากูมาเริ่มที่เรื่องแรกเลยจีบหญิง ครั้งแรก จีบหญิงครั้งแรก ไอ้เหี้ยจีบหญิงครั้งแรกตอนนั้นจำได้ว่าปีหนึ่งเลยไอ้เหี้ยกูจำได้แล้วปีหนึ่งเลยสัตว์อย่างนานเลยเหี้ยปีหนึ่งแล้วก็ ปีหนึ่งใช่ไหมเข้ามหาลัยฟึบฟึบปุ๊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 บ มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อน่าจะสมมติว่าชื่อพี่เบียร์เขาเสนองานมาให้เป็นงานเกี่ยวกับเป็นงานกิจกรรมของทางมหาลัยเออลืมบอกผมเรียนนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมสาขา การโฆษณาครับแล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาปีหนึ่งพี่เบียร์ให้งานมาให้เป็น เอ็ม ซี ในงาน อ่าครบรอบศรีปทุมสี่สิบเจ็ดปีพี่เบียร์เขาก็ว่าส่งเป็น gift card อะไรสักอย่างหนึ่งมาทาง ไลน์กูก็เปิดมา ปึ๊ด พี่เบียร์บอกว่าเฮ้ยกูมีงานให้ทำเขาจะมีงานให้เลือกเว้ยเป็นนักเต้นพนักงานต้อนรับทำบูธทำกับข้าว แล้วก็ เอ็ม ซี ด้วยความเฟี้ยวเว้ยผมเลือก เอ็ม ซี โดยที่กูไม่รู้เลยว่า เอ็ม ซี คืออะไร กูไม่รู้ว่า เอ็ม ซี แปลว่าเหี้ยอะไร เอ็ม ซี ว่างไหมพี่ อ่างั้นผม ผม เอา เอ็ม ซี แล้วกันครับ จากนั้นได้ไหมก็ไปสมัครไป casting เป็นไม่ใช่ casting แหละแค่แบบไปดูว่าแบบเออ เอ็ม ซี นี่มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าช่วงปีหนึ่งเนี่ยมันเป็นงานที่ให้เด็กมหาลัยทุกคนน่ะได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ <laughs> นั่นแหละไอ้เหี้ยกูก็เลยกด เอ็ม ซี ไปไอ้เหี้ย แต่นั่นไม่ใช่จุดพีคเลยขนาดนั้นเว้ย พอได้เป็น เอ็ม ซี ใช่ไหม เขาก็บอกว่าคิวอ่ะคิวของเราอ่ะมันเป็นเวทีสุดท้ายเลยเป็นคิวสุดท้าย ของงานครบสี่สิบเจ็ดปีให้ขึ้นเวทีใหญ่ไปพูดแนะนำแนะนำศิลปินก็ไม่เชิงศิลปินหรอกก็เป็นเด็กเด็กมหาลัยนี่แหละที่ขึ้นไปแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งข้างบนแล้วกูก็แบบกูก็ไป โชคดีอย่างหนึ่งคือกูได้คิวสุดท้ายซึ่งคิวสุดท้ายเนี่ยกูคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นตอนที่คนมันไม่อยากดูแล้ว มันต้องไม่อยากดูแน่ๆเลยเหี้ยมันต้องแบบดูเสร็จต้องรีบกลับแน่เลยไอ้เหี้ยเอ้ยคิวสุดท้ายมันอยู่วันสี่โมงเย็น กูรอถึงประมาณสี่โมง ไอ้เหี้ย มันไม่ได้มีแค่คนเดียว มันไม่ได้มีแค่ห้าหกคนหรือสิบคน คิวสุดท้ายเป็นคิวที่ต้องปิดงานโดยการขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดและต้องพูดเชิญอธิบดีมาปิดงานด้วย <laughs> Oh my god what fuck ถามจริงกูนึกว่ามันเป็นอันที่มันง่ายที่สุดเว้ยมันไม่ง่ายเลยมันยากสัตว์ คือถ้ามันถ้ามึงพลาดอ่ะ มึงจะกลายเป็นกุ้งมึงจะกลายเป็นแบบว่ามึงขึ้นไปแล้วก็ มึงจะกลายเป็นกุ้งแบบ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ไอ้สวัสดีเพื่อน ข้างล่างเขาทำอะไรกันนะ อ๋อนั่นมันคนดู คนดูที่มาดูเวทีงานแล้วใช่ไหม ใช่นะฮะคนดูคนดูไอ้เหี้ยจังหวะที่กูรู้ว่ามันเป็นคนดูอ่ะกูนั่งมองไว้แบบ เหี้ยคนคนนั่งเอ้าเหี้ยแล้วกูแล้วเออเมื่อกี้กูพูดอะไรอยู่แล้วจะจะต้องพูดอะไรต่อไป ความล้มเหลวของอันนี้คืออะไร กูค้างอยู่บนเวทีประมาณ สิบวิ จนเขารู้แล้วไอ้เฮียนี่พูดไม่ได้พี่เบียร์แม่งก็เลยแบบเออรู้แล้วไอ้เฮียนี่ไม่ไหวไอ้เฮียนี่ไม่ไหวแน่ๆเลยพี่เบียร์แม่งก็เลยแบบวิ่งวิ่งขึ้นเวทีมาเลยแบบแล้วก็พูดต่อจนจบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นคือความเฟลแรกของกูคือที่เคยมาเรียนที่มหาลัย ย้อนกลับไปที่เรื่องจีบสาว วันนี้กูไป casting เอ็ม ซี เจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย ที่แบบ เขาเป็นผู้หญิงที่ ใส่แว่นจำได้ว่าใส่แว่นผมยาวเปล่ายาว น่าจะยาว น่าจะยาวสมมติว่าชื่อแก้ว อ่าแก้วน่าจะเป็น เด็กคนหนึ่งใน สาขานิเทศน่าจะอยู่ วิทยุและโทรทัศน์ ผมอยู่คนละแผนกผมอยู่แผนกโฆษณาถามว่ากูเจอได้ยังไงเขามาส่งเพื่อนเขาเพื่อนเขาอ่ะ จะไป cast cast เป็นเหมือนเป็นคนเต้นบนเวทีอะไรสักอย่างเนี่ยที่เต้นบนเวทีตอนนั้นมันนั่งรอกันไงว่าแบบ รอเรียกตัวเข้าไปข้างในกูก็ รอรออยู่ กูเห็นเขาเล่นในนี่เว้ยเขาเขาเปิดอนิเมะดูไม่รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นกูชอบอนิเมะน่ารักแบบ กูยอมรับเรื่องนึงเว้ยที่แบบกูเป็นคนชอบแบบ เฮ้ยกูเป็นคนชอบอนิเมะแบบน่ารักกูชอบอะแล้ว กูก็เข้าไปทักเขาแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยแบบว่าอยู่เข้าไปเฮ้ย ดูอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอ อะไรอ่ะ นี่ เฮ้ยเธอดูอะไรอ่ะ หืม อืม การ์ตูนอนิเมะอุมารุ อืม เธอรู้เปล่า เขาก็ชอบอุมารุเหมือนกัน What the fuck อะไรแบบนี้แหละ เฮียงี่เง่าแบบนี้แหละกูว่าได้ไลน์เข้ามากับ Facebook มา แล้วก็ ทักไปคุยทุกวันเลยเฮียคุยทุกวัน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  แต่ความแปลกของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้เว้ย เขา เอาเฟซ อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเฟซเหมือนเฟซหลุมอ่ะ ทักมาคุยกับเราเว้ยแรกๆกูก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเขาแต่กูคุยไปคุยมามันแปลกๆเพราะว่าไอ้เฟซหลุมเนี่ยมันผู้ชายแต่ว่ามันถามแต่เรื่องไอ้ผู้หญิงที่ชื่อแก้วมันถามแต่คนนั้นอ่ะ แล้วกูก็แบบเออไอ้เหี้ยกูชอบ อะไรอย่างเงี้ยสักอย่างนึงไอ้แชทแชทปลอมมันมันมันบอกว่าเอ้ยไม่ใช่สิมันหายไปมันน่าจะหายไปเลยเว้ยมันน่าจะเหมือนหยุดอะแล้วมันเอาเฟซหลัก ให้เอาเฟซหลักทักมากูจำได้ละ แล้วมันเอาเฟซหลัก มาคุยกับกูทำเหมือนกูโง่มากเลยเฮียมันบอกมันมันทำเฟซหลักนะมันบอกว่าเธอชอบเราเหรออะไรสักอย่างนึงอ่ะอ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงก็ อะไรวะมันพูดว่าอะไรวะเอาเป็นว่าแบบกูตอนนี้เรื่องตรงนี้มันคลุมเครือมาก แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งเว้ยที่มันเหมือนจะปฏิเสธกู แล้วกูบอกว่าเฮ้ย ทำไมต้องทำแบบนี้ไม่เห็นต้องเอาเฟซปลอมมามาพูดอะไรแบบนั้นเลย แล้วมันก็เลยโมโหเว้ย จะกูจำได้ว่ามันว่าเราไม่มีเฟซปลอมเรามีเฟซเดียวไอ้เหี้ยไม่จริง no หลักฐานเนี่ยคือกูเข้าไปเฟซหลุมของมันอะแล้วกูกดเข้าไปที่เหมือนข้อมูลอะไรสักอย่างนึงอะแล้วกูกดเข้าไปกูเจอทวิตเตอร์แปลกๆเว้ย แล้วกูกดเข้าไปอีก ทุกอย่างไอ้สัตว์เป็นหน้ามัน <laughs> เป็นหน้ามันเลย แล้วกูบอกโอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยตอนนั้นกูฝังใจเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าแบบ มันบล็อกเฟซกูไปเลยเว้ย แล้วกูมารู้ความจริงทีหลังว่า มันเอาเฟซปลอมมาคุยกับกู แล้วมันตอแหลว่า มันไม่มีเฟซปลอมมันมีเฟซเดียวเพื่อเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ มัน ไม่ต้องเลยความเหี้ยของมันนี่คือ อันนี้เจ็บปวดแล้วนะนี่คือการอกหักจริงๆจังๆครั้งแรกในชีวิตกูเลย แล้วกูเสือกต้องเรียนกับมัน หมายถึงว่ากูต้องเรียนห้องเดียวกับมันต่อไปอีกหนึ่งปี <laughs> มันนั่งข้างหน้ากูไอ้เหี้ยมันเรียนอยู่กับพวกของมันอะแล้วกูก็เรียนอยู่กับพวกของกูที่เป็นเด็กเด็กแอดเด็กเอ็ดเป็นเด็กกวนส้นตีนแม่งอยากเรียนก็เรียนไม่อยากไม่อยากเรียนแม่งก็ไม่เรียนไม่ใช่ไม่อยากเรียนคนเดียวด้วยพอแม่งไม่อยากเรียนอะแม่งก็จะชวนเพื่อนมาแบบไอ้เหี้ยไปตีดอทเล่นเอาวีแล้วแม่งก็ไปกันหมดเลย ไอ้แล้วกูเป็นคนเดียวที่แบบมาเรียนมันมีวันหนึ่งที่แบบกูเป็นคนเดียวมาเรียนแล้วแบบ มันก็มาเรียนเหมือนกัน แล้วประเด็นคือกูเข้ามาเรียนเข้ามาเร็วไงกูนั่งอยู่ข้างหลังแล้วจู่ๆแม่งก็เดินเข้ามา ในห้องที่ไม่มีใครมีแต่กูกับมันสองคน มีแต่กูกับมันสองคน เหี้ยเมื่อก่อนมันเคยบอกเราว่าเราไม่ชอบเธอนะอะไรพวกนี้ กูก็นั่งคิดเหี้ยกูทำอะไรผิดวะกูเป็นเหี้ยอะไรวะกูกูไม่เข้าใจกูแค่แล้วเราก็ไม่เคยไม่ได้แบบไปหาเหตุผลว่าแบบ อะไรไงไงเราก็คิดเป็นตุเป็นตะเองว่าแบบเฮ้ยอย่างไรหน้าตากูแม่งเหี้ยวะเฮ้ยตอนตอนนั้นผมอ้วนมาก ตอนนั้นน้ำหนักประมาณแปดสิบห้า สูงน่าจะประมาณ สูงร้อยแปดสิบ กว่าแต่ว่าแบบพอมันใส่อยู่กับเข็มขัดใช่ไหมแล้วก็ชุดมหาลัย มันก็ต้องเอาเสื้อยัดไปในกางเกงมันก็เลยแบบมันดูมีพุงไงตอนนั้นมันแปดสิบห้า คือมันเป็นผลจากตอนที่เรียนม.ปลายด้วยแหละม.ปลายมันเป็นช่วงที่ เสือกแดกเยอะไปหน่อยเพราะว่าเหี้ยมันมีแต่อาหารฟาสต์ฟู้ดอะจากนั้นก็ ก็ตั้งคำถามกับตัวเองเลยตอนปีหนึ่งว่า ใช่ถ้าเกิดหน้ากูเหี้ย กูอ้วนกูอะไรกูไปเปลี่ยนตัวเองก็ได้นับจากนั้นอะกูสมัครยิมที่มหาลัยเลยแล้วกู <laughs> ก็ตื่นเช้ามากกูมาเช้าทุกวันเลยเพื่อมาวิ่งก่อนเข้าเรียนตอนนั้นที่หน้ามหาลัยรถมันติดเพราะว่า เขาสร้างรถไฟฟ้าสายเอ่อสายสีเลยวะเส้นเส้นเกษตรอะเส้นเกษตรอะก็เลยทำให้รถติดปกติอะคลาสเรียนเว้ยมันจะเริ่มประมาณแปดโมงครึ่ง ตอนเนี้ยที่มหาลัยเขาเลื่อนมาให้เป็นเก้าโมงเพราะว่ารถมันติด กูก็เลยแบบด้วยความที่บ้านผมตอนนั้นนะนะอยู่เอ่ออยู่นนทบุรี ก็มันต้องนั่งรถตู้รถตู้โดยสารเนี่ยผ่านเส้นแครายมาซึ่งรถแครายอ่ะถ้าเกิดว่าคุณนั่งแคราย ตอนประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงคุณจะรู้ดีถึงความเหี้ยมัน ว่า ถ้าถ้าขี้อ่ะถ้าปวดขี้อ่ะมึงขี้แตกแน่เพราะว่า รถมันติดรถมันติดมาก ผมก็เลยตัดปัญหาไว้ในการตื่นตื่นตีห้าแล้วก็นั่งตู้หกโมงมาเรียนมหาลัย แล้วพอมาตรงนั้นน่ะมันว่าง ก็เลยสมัครฟิตเนสเล่นทุกวันเลยวิ่งออกกำลังกายทุกวันเลยจนหุ่นตอนนั้นน่ะ ช่วงปีสองปีสามเหลือประมาณเจ็ดสิบสี่ตอนนั้นถ้าพีคสุดเหลือเจ็ดสิบสามคือมันไม่ได้มีกล้ามเนื้อนะเว้ย มัน มันผอมลง แต่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีกล้ามเนื้ออะไรขึ้นมาเลย หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อแก้วเนี่ยเขาก็ ย้ายมหาลัยไปเรียนที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากนั้นประมาณสามปี นึกขี้อะไรก็ไม่รู้เอา ไอ จี ทักไปเพราะ ไอ จี ผมไม่โดนแบน แล้วก็ไม่ไม่เคยคุยกันนะผ่านผ่าน ไอ จี ก็เลยทักไปหาเขา feeling มันเปลี่ยนไปละเราไม่ได้อยากคุยเพื่อจีบเลยตอนนั้นเรารู้สึกอยากอยากคุยเพื่อหาความจริงว่าทำไมตอนนั้นถึงปฏิเสธกูวะก็เลยคุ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 ย แล้วเขาเปิดประเด็นอะไรแปลกๆเว้ยเกี่ยวกับเรื่องพญานาคแล้วเขาบอกว่าเขามีแฟนแล้ว เขา บอกว่า แฟนเขาอยู่ในฝัน เป็นพญานาค Oh my god Oh my god พญานาค วินาทีนั้นนะฮะ ผมได้คำตอบแล้วครับ ว่าทำไม เขาถึงปฏิเสธกู <laughs> คือมันเป็นความเชื่อแบบเป็นตุเป็นตะแล้วมันประหลาดมากเลยเว้ยทุกคน กูก็เลยแบบไอ้เหี้ยเอ้ยสองสามปีที่กูทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อคนนี้เพื่อผู้หญิงนี่มันแบบเป็นแฟนกับพญานาค เนี่ยเหรอวะ <laughs> ตอนนั้นตลกมากเลยพี่โยแต่ไม่ได้เล่าใครไม่เล่าไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะมันคิดว่าแบบเฮ้ย อะไรวะ เหี้ยล้มเหลวสัสๆแต่ว่าในความล้มเหลวนะเว้ยมันก็มีความแบบความดีของมันอยู่นะเออเหี้ยหุ่นกูลดหุ่นกูดีขึ้นตอนนั้นคือเป็นช่วงที่แบบ ไอ้เหี้ย เปลี่ยนแว่นบ่อยมากแล้วก็ตัดผมผมควยเลยมันคือตัดบ่อยมากแล้วก็แบบย้อมสีด้วยแต่ไม่ได้ย้อมสีจัดแจนนะก็ย้อมสีแบบเทรนๆหน่อยอะแบบว่าผมช็อกโกแลตเลย <laughs> ตอนนั้นคือผมรู้สึกว่าผมหน้าตาดีมากอะตอนนั้นดีกว่าตอนเนี้ย นั่นคือความล้มเหลวที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเล่าดีตลกดี เอาด้วยด้วยจริงๆเรื่องที่จะเล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นการประมวลชีวิตตัวเองด้วยเพราะว่า วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหามันเป็นวันเกิดผมครับ กูเริ่มแก่แล้วไม่ใช่แก่นะกูเริ่มแก่แล้วเล่าต่อเลยให้กันว่าช่วงเวลาระหว่างนั้นอะระหว่างที่ผมอกหักจากผู้หญิงที่ชื่อว่าแก้วแล้ว ผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย จากตอนที่ มหาลัยผมอะมันเสือกอยู่ติดกันกับราชภัฏราชภัฏอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจำไม่ได้แล้วเพื่อนผมอะที่เรียนม.ปลายอะมีสองสามคนที่เขาเอ่อเรียนอยู่ม.นั้น ก็เลยแบบนึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรก็ไม่รู้ว่าอยากจะนั่ง รถเมล์ไปเที่ยว มหาลัยเพื่อนดู ก็เลยไป ไปเจอเพื่อนแหละก็แบบเพื่อนเขาก็แนะนำแนะนำเขาอ่ะกับกลุ่มเพื่อนของเขากูก็แบบเข้าไปคุยแล้วทีนี้เว้ยมีวันหนึ่งไอ้เหี้ยยังปั่นนะกูก็เพิ่งรู้ว่ามันเคยทำอย่างนี้ได้เว้ยกูอยู่อีกมหาลัยนึงแต่เพื่อนกูมันชวนกูไปเรียนกับมันมันเรียนบรรณารักษ์ มันเป็นวิชาบรรณารักษ์ของคณะมนุษยศาสตร์อะไรกูไม่เข้าใจว่า มันเป็นวิชาบรรณารักษ์กูกูก็ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นสาขาบรรณารักษ์อะทุกคนกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไปทำความรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ สมมุติว่าชื่อสมมุติว่าชื่อแป้งแป้งเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กแต่ไม่ใช่ผู้หญิงตัวใหญ่กลางกลาง กลางกลาง กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่รู้ว่ามันประทับใจเลยกูเหมือนกันเว้ยวันแรกที่ไปแม่งเข้ามาคุยกับกูเอามันคุยกับกูใช่ไหมอ่ะกูก็คุยกับมึงคุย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 แล้วแม่งก็ขอเบอร์กูขอไลน์กู อ่าเหี้ยจีบกูแน่ๆ ใช่ไหมลูกความเหี้ยของมันคือกูเสือกคอยตามกูเสือกคอยตาม แล้ว ไอ้เหี้ยสองอาทิตย์เขาคบขอกูคบอ่ะ ไอ้เหี้ยขอกูคบแบบอ่ะแล้วกูก็ยังไงตอนนั้นกูก็แบบ อ่ะคบก็คบอ่ะคบก็ได้อ่ะคบ คบนะคบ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 กันไปเว้ยหนึ่งวันกูโดนบอกเลิก กูโดนบอกเลิก หนึ่งวันกูโดนบอกเลิก ไอ้ กูไม่เข้าใจสัตว์มึงคุยกูทำไมเนี่ย บอกเลิกกูเฉยเลยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ มันบอกว่าแบบไอ้เหี้ยมันคิดถึงแฟนเก่าอ่ะมัน มันนู่นมันนี่มันอะไรแต่ตอนนั้นกูรู้สึกว่าแบบเหี้ยอะไรเนี่ยมึงคบกับกูทำไมหนึ่งกับหนึ่งวันเลิกมึงคิดว่ากูขายขนมวะเย็ดแม่ไอ้สัตว์เลยเหี้ยยังไงวะไอ้สัตว์ นั่นแหละแต่เรื่องยังไม่จบนะที่มหาลัยนั้นน่ะ รู้สึกรู้จักผู้หญิงอีกคนหนึ่งเว้ย เป็นผู้หญิงธรรมดาเลย คนนี้เป็นคนธรรมดาที่ที่ที่เคยคุยมาละธรรมดามากแต่รู้สึกว่าแบบคุยแล้วสบายใจ คือหลังจากนั้นอ่ะผมคุยกับคนนี้เว้ยคุยไป คุยที่อะไรก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เรื่องที่คุยแต่แบบคุยทุกเรื่องดนตรงดนตรีอะไรผมเป็นคนชอบดนตรี ทุกเรื่องคุยทุกเรื่อง สามเดือนผ่านไป บอกเขาว่าวันนี้กูขอพยายามขอเป็นแฟน คือกูโดนปฏิเสธมาสองครั้งจากตอนนั้นแล้วไง ใช่ไหม กูก็เลยแบบไอ้เหี้ยถ้าเกิดการขอเป็นแฟนอ่ะมันดูเบาไป งั้นกูขอแต่งงานแม่งเลยสัส วันนั้นแม่งเป็นวันที่แบบไปมหาลัยไปราชภัฏนั่นแหละไปหาผู้หญิงคนนี้นั่นแหละแล้วก็ มอราชภัฏจะมันจะเป็นมันมีพื้นที่ที่แบบเป็นห้องสมุดที่เอาไว้ดูหนังได้ก็เลยไปไปนั่งดูหนังเขา เสร็จปุ๊บระหว่างที่ ดูหนังเสร็จ เราก็บอกว่าเฮ้ย จริงๆอ่ะ การขอเป็นแฟนดูธรรมดาไปว่ะ เราคิดว่าเราแม่ง ทำได้มากกว่านั้น เฮ้ยเธอ แต่งงานกันปะ ผู้หญิงก็คงแบบ What the fuck กูยังไม่รู้จักมึงเลย <laughs> หลังจากนั้นนะเขาก็บอกว่า เขาไปคิดดูแล้วนะเว้ยก็เราเป็นแค่เพื่อนกันดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรวันเลยสัสเราเป็นแค่เพื่อนกันดีกว่า แล้วก็คือ หลังจากนั้นนะนะผู้หญิงคนนี้ ก็ไปคบกับผู้หญิง ทุกวันนี้ยังไม่เลิกกัน ยินดีให้กับความรักอันสวยงาม กูจีบใครตอนนั้นแห้วหมดเลยมันเป็นเรื่องแปลกๆอะ ล้มเหลวชิบหาย มันพีคสำหรับผมนะแล้วก็รวมถึง เอ็ม ซี นั้นเนี่ยมันผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าผม ผมชอบตรงนี้ว่ะมันแบบ เหตุการณ์นั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้ ผมว่านะ เรื่องตรงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าจริงๆมีอีกแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ไว้เล่าวันอื่น จะค่อยๆทยอยมาเล่าในไลฟ์แบบนี้แหละ ในรายการเอ่อปีเตอร์อยากเล่า ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังนะครับตลอดสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ ขอให้มีความสุขครับ